สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็คลิปนี้นะครับอยู่กันใน ไอ ดี หลักนะฮะซึ่ง ไอ ดี หลักเนี่ยผมแอบไปเปิดเล่นมานะครับ แล้วผมได้ Ranger ตัว Jack นะครับ The Ripper มานะครับอ่าก็ปั้น max เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบนะครับตัว Jack the Ripper กันนะครับ ว่าจะเก่งกาจสักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปทดสอบกันนะ แล้วก็เปิดได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวพระศิวะนะครับ แต่ผมไม่มีกบปั้นนะ เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวทีหลังนะครับ เปิดได้พระศิวะมานะครับ ก็เปิดได้ร่างฟ้ามาสองตัวเลยนะครับ ตอนเปิดนะครับก็ ไม่ได้นะครับ ตัวซากะนะฮะ ก็เดี๋ยวจะตามหาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง collabo นี้นะครับ ผมก็เห็นแล้วแหละว่าเออมันดูไม่เก่งเนาะสำหรับตัวซากะหรือสักยมุนีเนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าทางเกมเขาจะ buff ได้ขนาดไหนเหมือนกันนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทดสอบตัวนี้กัน เพราะว่า Ranger ตัวเนี้ย skill ค่อนข้างดูดีนะครับอ่ามีเพิ่มหลบเพิ่มต้านนะครับ ที่ค่อนข้างเอ้ยจำเป็นกับทีมนะผมมองนะอ่าแล้วก็ความสามารถลอบสังหารเนี่ยสามารถเอามาเล่นคู่กับพวกชิงิโอได้ ถ้าใครมีตัวม็อบอะไรพวกนี้เอามาเล่นคู่กันมันจะ work ขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทดสอบกันนะครับไปเดี๋ยวเราพาเจ้าแจ็คนะฮะอ่าเด็กชายแจ็คนะครับไม่น่าเป็นเด็กชายแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาแจ็คนะครับไปลุยก่อนว่าเขาจะ damage แรงขนาดไหนนะครับ อันนี้ถือว่าผมใส่สุดนะ เพราะว่าเกียร์ริวโกนะครับหน้ากากปีใหม่หวีปีใหม่นี่คือแบบ คือแบบมันเป็นเซตแบบถือว่าของดีอะนะครับ ใน <laughs> สมัยก่อนนี่เซตนี้ถือว่าของดีเลยนะอ่าก็เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะครับนี่เลย อ่ะปล่อยตัวไว้สองจุดนะครับโดนแน่นอนนะครับนี่โจมตีรวมนะฮะแล้วก็จะเป็นพลังชีวิตต้านลดแร่ แล้วก็ลดแร่นะครับลดแร่สามจุดนะอ่านี่โจมตีกาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่าใช้ skill นะครับซึ่งหลบ skill อาจจะไม่มีแต่ไม่เป็นไรนะครับเขามี buff หลบ skill อยู่นะครับอ่ะก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ไป เดี๋ยวเราพาเจ้าแจ็คนะครับไปลุยกันว่า damage เขาจะรุนแรงขนาดไหนนะครับไม่มีอัปเกรดธาตุนะอ่าอันนี้คือไม่มีอัปเกรดธาตุนะครับแต่เป็น damage โจมตีกายซึ่งผมได้ทำคลิปทดลองให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าอัปเกรดธาตุนะครับมันตีแรงกว่า damage ปกตินะครับกว่าโจมตีกายเพราะฉะนั้นใครมีอัปเกรดธาตุใส่อัปเกรดธาตุดีกว่าไม่ต้องเอาโจมตีกายนะครับแต่ผมไม่มีไงผมก็เลยเออเอาโจมตีกายให้ดู อ่ะ ซึ่งแจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยมีประเด็นตรงที่ skill เขามันนานอ่าเวลาแบบ skill อ่ะมันจะต้องแบบเนี่ยฮะดึงปุ๊บกว่าจะดึงได้เนี่ยเออซึ่งมันเสียเวลานะครับแล้วมันจะเป็น damage นะครับซึ่ง damage พิษนะฮะก็คืออ่า skill แรกนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับมันจะเป็น damage damage พิษก็คืออ่ากระจาย damage ไป สองพันแปดร้อย แล้วแล้วก็จะติดความเสียหายพิษเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าวินาทีนะครับก็จะติดไปอีกก็จะทำให้ มันเวลาเราเล่นหลายๆตัวผมมองว่าตัวนี้มีประโยชน์อยู่นะครับแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะไปอยู่ลีกตำนานได้ไหมอันนี้ผมไม่ไม่ฟันธงแต่ในมุมผมผมว่าตัวนี้มีประโยชน์นะครับถ้าเรามุมมองใน skill นะอ่ามุมมองใน skill ผมว่ามันมันดูมีประโยชน์แต่มันต้องใช้งานจริงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันอ่าซึ่งมันมีปัญหาตรงนี้นะครับตรงที่แบบเนี่ยปุ๊บ อ่าอันนี้ buff นะครับเพิ่มหลบเพิ่มต้านนะฮะแล้วก็อันนี้ยิงธรรมดาอ่าเนี่ยยังยังยังไม่ skill อ่ะยังนะครับนี่ skill ปุ๊บยิงโอ้อ่ะก็ เห็นไหมมันจะค่อยๆติด damage พิษอ่ะซึ่งมันอาจจะยังไม่โดน buff หรอกผมอาจจะคิดไปเองเพราะว่ามันโดน damage พิษเนาะอ่าแล้วมันจะโดน damage อ่า damage พิษ damage พิษนะครับห้าวิแล้วมันจะลดไปทีละนิด สองสาม ขีดนะฮะแต่เราเรามองในมุมที่แบบเล่นหลายๆตัวเนาะแต่ skill เขามันอยู่แค่นี้เองนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดู skill นะครับ skill เขาจะแบบแค่เนี้ย มันอยู่ประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอ่ะอยู่แค่นี้เองนะครับก็คือมันตีแบบไม่ค่อยกว้างมากนะครับอ่าแต่ คือผมเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเสียดายตรงที่แบบมันตีไม่ค่อยกว้างมากแล้วก็ ยืนใกล้ไปหน่อยถ้ายืนไกลเนี่ยยังเออยังยังดีอยู่นะครับแต่มันยืนใกล้นะครับประมาณสองร้อยกว่าเองถ้ายืนสักสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยดีนะตัวนี้นะอ่าแต่ยืนใกล้ไปหน่อยอ่ะนี่ damage นี่ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนี่ประมาณนี้ อ่ะนะครับเดี๋ยวเอามาตะก่อนเดี๋ยวตายตัวมันค่อนข้างเบาบางนะครับอ่ะเห็นไหมเนี่ยจะอยู่เนี่ยประมาณในตัวเหลืองเนี่ยเห็นไหมอ่าจะอยู่ประมาณโซนนี้นะครับก็ อ่าถามว่าได้ไหมก็พอกำจัด ตรงกองหน้าได้อยู่เหมือนกันนะถ้าแบบเป็นพวกไฟอ่ะพลังไฟเนี่ยอย่างพวกแบบเอเลนเดี๋ยวผมไปพาไปทดสอบนะครับเอ้ยแต่ผมไม่มีเอเลนว่าเอเลนมันอยู่ ไอ ดี นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลองอันอื่นนะครับอ่ะ นี่ มันก็พอจัดการได้อยู่อันนี้คือมันเป็นในมุมกองทัพนะอ่าผมว่ามันมันก็ใช้ได้นะถ้าเราไปเล่นแบบในแนวเป็นทีมอ่ะไม่ได้หวังเขาตัวเดียวเพราะว่า ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันเบาบางไปหน่อยนะครับแล้วก็ยืนใกล้นะครับยืนใกล้มากเลยโดน skill ง่ายเดี๋ยวต้องไปลองใช้งานจริงว่าจะรับ damage ได้ขนาดไหนก่อนที่จะไป พี วี พี นะครับด้วยความที่เขาเป็น damage ไฟเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับพวก damage ไม้หน่อยเพราะว่าเราจะมีปัญหากันตรงที่ว่าเฮ้ย damage ไม้เนี่ยมันคือทางตัวอวยของเกมและตัวไฟเวลาทำมาเนี่ยเกมจะทำมาไม่ค่อยเก่งนะครับมันเลยทำให้ไม้เนี่ยมันคลองนะครับจัดทีมไว้ละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเฮ้ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Ranger ตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ ว่า มันจะเคลียร์ damage ไม้ได้ไหมมันต้องเคลียร์ได้นะครับด้วยความที่มันเป็นไฟนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้คือ ม็อบนะฮะหรือชิเงโอะนั่นเองโอ้โหดูดิ เออนะ อันนี้เราชนะธาตุนะ เออชนะธาตุเขานะครับ นี่อ่ะหนอนน่าจะโดนขี่เป็นอาวุธก็ ก็ได้นะ เออ มองโดยรวมก็ก็ยิงหายอยู่มันอาจจะเป็นเรื่องเกียร์ผมค่อนข้างสุดด้วยแหละ เออ แต่ถ้าแบบ เอออ่าอ่าผมผมถือว่าได้อยู่ เออ แต่มันถ้าถามในมุมมองผมว่ามันบอบบางไปนะครับ เพราะว่าเราชนะทางธาตุเขาอะเขาควรจะตียากกว่านี้ ใช่ไหมเนี่ย ทำไม อ๋อ ผมลืมกด auto ว่าแล้วทำไมไม่ปล่อยให้ <laughs> เอออาจจะดูดูความเบาบางมันดูมีนะ เพราะว่ายังโดนชิงเงโอยิงเข้าอยู่เลยนะครับ เป็นธาตุไฟนะ อ่า แต่ก็เอาเอามาจัดการไม้ได้อยู่ อันนี้คืออันในมุมชิงเงโอชิงเงโอเป็นไหวพริบด้วยนะครับ ไหวพริบมันเบาบางอยู่แล้วอะ่ะ และคือเกมเขาคิดยังไงถึงเอาสักยมุนีมายืนใกล้ขนาดนั้นนะ ผมยังงงอยู่เลยนะ เออ งงกันไต่ตาแตกเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งมาเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว ไมกี้นะครับ นั่นเอง อ่ะไป ไม่ต้องกดคูณสองก็ได้กด auto นะครับ นี่เลยทางด้านมันจิโร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราธาตุไม้นะ เออ จะไหวหรือเปล่า <laughs> อันนี้มันเป็นแทงธาตุน้ำนะ โอ้โหตีเข้าไหมเนี่ย เอ้านะครับ ทีมผิดนะฮะโอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นทางด้านมันจิโร่นะครับ ก็เป็นธาตุไม้นะครับ ที่เป็นตัวรี skill top ตำนานติดนะครับ คือที่ผมผมมองว่าผมได้ตัวเนี้ยคุมเพราะว่า ไอ ดี ผมอะเล่นลีกสูงแล้วผมมาเจอพวกชิงเงโอะเยอะนะครับ พวก damage ไม้เยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเกมเนี่ยเขา buff ให้แจ็คเดอะริปเปอร์เนี่ยหรือว่าตัวเนี่ยมันเก่ง ผมมองว่ามันจะมีประโยชน์กับทีมผมมากนะครับ เพราะว่า damage ไฟผมบากิตัวเดียวมันไม่ค่อยไหวอะนะฮะ เออผมผมลองแล้วก็เลยอยากได้ตัว damage ไฟเพิ่มนะครับ ซึ่ง อ่าถ้าเอามาตีไม้มันตีได้นะฮะเนี่ยตามที่เห็นนะครับ แต่มันอาจนะครับ คือมันอาจจะเป็นที่เกียร์ผมเนี่ยดีด้วยนะครับ ก็เลยทำให้แบบเออ มันดูแบบเล่นดีมากขึ้น แต่ถ้าคนที่ไม่มีเกียร์ก็อาจจะต้องเล่นเกียร์ฟรี อาจจะไม่ได้เห็นผลชัดแบบผมนะ อ่า อันนี้ก็คือให้ดูกันนะว่ามันจิโร่กับชิเงโอะก็ชนะได้นะครับ สบายๆอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าแต่ผมมองว่าดีนะ skill สอง buff หลบ buff ต้านนะครับ หลบทักษะต้านทักษะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับ Ranger ในในการ buff ทีมนะ ผมมองว่าดีนะครับ ตัวนี้ดูดูใช้งานดีนะ ผมมองนะ อ่า ก็เรียบร้อยครับตบนะฮะ ก็อาจจะเป็นที่เกียร์ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพาไปลงเล่นใน พี วี พี กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแพ้ธาตุเนี่ย จะชนะไหมนะครับ แล้วตัวเนี้ยคือเป็นเคยเป็นตัวที่ออกแบบดีไซน์สวยแล้วก็ไม่เก่งเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูดิว่า เฮ้ยแพ้ธาตุมันจะไหวหรือเปล่าวะ เออ ดูดิ อันนี้เราแพ้ธาตุเขานะ อ่ะ ถือว่า เฮ้ย ผมมองว่าได้นะ ไอ้ได้อยู่ได้อยู่นะ เออ แต่มันแพ้ธาตุแหละ ใช่ไหมเนี่ยมันก็พอสู้กับตัวนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่ อ่าแต่แต่ก็แพ้ธาตุแต่ก็แพ้ธาตุแต่ผมมองว่ามันยืนได้นะ เออมันไม่ได้แบบหายไปเลย damage หายไปเลยขนาดนั้นนะก็พอมีแบบดีอยู่เหมือนกัน <laughs> เออ แต่ลีกบนๆน่ะผมไม่ค่อยเจอ damage ธาตุน้ำแหละนะครับพูดถึงเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวพัดไปก่อนนะครับก็ยังไม่ไหวนะเออถ้าแพ้ธาตุก็ยังไม่ไหวเหมือนจะไม่มีไม่ได้มีแฝงอะไรขนาดนั้นนะสำหรับตัว แจ็คเดอะริปเปอร์ของเรานะครับก็ยังไม่ไหวกับริมูรุนะอ่ายังไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซิว่ารอบสังหารติดบ้างหรือเปล่าผมลืมรีวิวความสามารถลอบสังหารเลย <laughs> ใช่ไหมเออ Ranger ตัวนี้นะครับมีความสามารถลอบสังหารนะที่แบบปล่อยมาแล้วจะทำให้ศัตรูตายนะครับอ่า ก็ ติดบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับติดบ้างไหมอ่ะ เออ อ่ะ ได้อยู่ปะพอติดอยู่เนาะเมื่อกี้นะครับเป็นรูปไอ้นี่ขึ้นอยู่เหมือนกันโอ้ยหรือมันโดนขี่เป็นอาวุธมองค่อนข้างยากเนาะลอบสังหารกับไอ้เนี่ยนะโดนขี่เป็นอาวุธอะเนาะ เอออ่ะโอเคนะครับก็ไม่ไหวนะประมาณนั้นแล้วกันเนาะเออก็เจอริมูรุ Hyper Max นะครับเกียร์ก็ประมาณหนึ่งแต่ก็ยังไม่ไหวอยู่ดีนะครับก็คือ Ranger ตัวนี้นะครับเอาประมาณว่าใครที่ต้องการ หาตัวธาตุไฟเนี่ยไปจัดการตัวธาตุไม้เนี่ยผมมองว่าเนี่ยเอาพอได้ตัวเนี่ยปั้นได้เลยนะครับแต่ถ้าแบบหวังให้มันเก่งถึงขนาดชนะทางแบบธาตุน้ำที่มันแพ้ทางธาตุเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ไหวนะฮะอ่ะเดี๋ยวพามาดู top ตำนานนะครับอย่าง top ตำนานเนี่ยจะเห็นนะครับว่าจะมีเนี่ยมันจิโร่เนาะอ่าผมมองว่ามันมันสามารถเอามาจัดการได้อยู่เหมือนกันนะครับมันจิโร่อันนี้ก็เป็นตัว ม็อบนั่นเองนะครับซึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นละนะครับแต่ในลีกผมอาจจะมีธาตุน้ำอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะอย่างเลมอะไรพวกนี้ก็อาจจะโดนตีหายอยู่เหมือนกันไปเดี๋ยวเราไปเล่น พี วี พี กันนะครับตอนนี้ผมอยู่ Master สามนะครับผมก็จัดทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะไปเดี๋ยวผมไปหาตัว damage ไม้กันนิดนึงอ่ะอย่างเอมิเลียเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาลองทีมนี้สิ อ่ะเดี๋ยวลองทีมนี้เลยนะครับเอาทีมนี้ไปเล่นนะผมจัดไว้ละนะครับก็จะเล่นคู่กับตัวชิเงโอะลอบสังหารทั้งคู่นะครับมันจะมองยากนิดนึงนะเพราะว่า Ranger มันเยอะนะครับมันลายตาอ่ะไป เดี๋ยวมาดูทางด้านแจ็คว่าเล่นเล่นจริงเนี่ยเล่นกับทีมเนี่ยมันยืนได้ไหมถ้าเกิดว่าเล่นกับทีมยืนได้ผมโอเคนะอ่าโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าแบบเล่นจริงแล้วแบบมันมันยืนไม่ได้ทำ damage ไม่ได้เลยก็ ก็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 น่าคิดนะครับว่าจะไอ้นี่ดีหรือเปล่า <laughs> ว่าจะหาดีหรือเปล่านะสำหรับ ไอ ดี คนที่กำลังจะหาเนาะ อ่า ปึ๊บ อ่ะโอเคนะแต่ผมเห็นว่ายืนได้นะนี่นะ ยืนนะยืนได้นะครับเนี่ย มันไม่ได้แบบเบาบางหรืออาจจะเป็นที่หลับผมมีเกียร์ดีระดับหนึ่งด้วยนะเนี่ยเห็นปะมันยืนเป็นกองทัพเลยอะครับแจ็คเดอะริปเปอร์ <laughs> เอออ่ะยืนเป็นกองทัพเลยนะอ่าอาจจะเป็นที่ผมมีเกียร์ดีด้วยนะแต่ก็เนี่ยเห็นปะมันจะช่วยสร้าง damage ได้นะผมมองนะเห็นไหม เนี่ยเต็มเลยอะ เต็มทีมเลยนะ <laughs> เออนะฮะเต็มทีมเลยเต็มทีมเลยนะครับเอ้าผมมองว่าไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่เหมือนกันนะครับ เอาไปเดี๋ยวไปเจอกันต่อนะครับ อ่าทีมนี้ไม่ไหวนะผมว่าน่าจะไม่ไหวเหมือนกันอันนี้ไม้สองตัวเดี๋ยวลองสังเกตทีมนี้ดูเขามีเก้าดาว max ห้าตัวนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะไหวไหมเดี๋ยวมาดูว่าเอเลนเนี่ยจะตายบ้างหรือเปล่าอ่ะผมเจอละไปเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเกียร์ผมก็ระดับหนึ่งเหมือนกันผมมองว่าเกียร์เอเลนเขาก็ระดับหนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันว่าจะตีเอเลนตายบ้างไหมถ้าตีเอเลนตายได้ผมว่าโอเคนะเพราะว่าเอเลนเนี่ยมันเป็นทางตัวป่วนนะเออ ดูว่าเอเลนตายหรือเปล่า ได้ไหม เคลียร์เอเลนได้ป่ะโอ้โหโดนดันดันไปชิดเลยนะฮะโอ้โห max ห้าตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ทีมนะครับ อ่าน้ำแข็งไฟไปก่อน โอ้โหหยุดห้าวิ หยุดห้าวิกระจายครับทุกคน <laughs> เอาไม่ไหวครับไม่ไหวนะโอ้โหทำไมติดหยุดห้าวิขนาดนี้ <laughs> เออก็ ก็ยังไม่ไหวนะเออมันยังไม่ไหวอยู่เหมือนกันเนาะก็ยังไม่ได้แบบ damage รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะอันนี้เกียร์เขาตึงมากด้วยนะครับน่าจะมีเกียร์วิ่งด้วยมั้งเนี่ยไม่มีนะ เออแต่แบบโอ้โห ห้าตัวครับอ่ะเดี๋ยวลองย้อน playlist อ่ะลอง play ดูกันนิดนึงนะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ามันจิโร่นะครับอ่ามันจิโร่มันจิโร่เด้งเด้งข้างหลังอยู่เหมือนกัน อ่าเอเลนนะครับเอเลน โอ้โหเอเลนเอเลนพลาดอย่างเดียวเลยเอเลนหลบดีจัดเลยนะเอเลนเขานะ <laughs> เออแต่ก็ โอ้โหมันก็มองยากอยู่เหมือนกันเนาะเออมองยากอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าติดรูปดาบอยู่เหมือนกันเนาะนี่นะอ่าติดรูปดาบติดรูปดาบอยู่เหมือนกันนะครับติดรูปดาบอยู่เหมือนกันนะอ่ะโอเคนะครับไปอีกเกมหนึ่งเกมสุดท้ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมหา damage ไม้ก่อนนะครับ อ่านี่อันนี้มันจีโร่อันนี้เยอะไปหน่อยนะครับไม่น่าไหวนะ อ่านี่นี่นี่อ่ะประมาณนี้นะเอเลนนะครับ Hyper Max กับ ชิงเอโอ Hyper Max นะครับเดี๋ยวมาดูว่าตัวแจ็คนะครับ The Ripper เราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะซึ่งถามผมผมค่อนข้างผิดหวังนะมันไม่เก่งอ่ะเออผมอยากให้มันเก่งนะ collabo มันมันมันเท่อะครับมันเป็น collabo ที่ดังแล้วผมก็ดูเหมือนกันนะดูสอง season เลยอ่ะแต่มันไม่เก่งนี่แหละประเด็นครับเสียดาย เอออ่ะก็เอ้ยผมมองว่าถ้าเราเจอไม่ตึงมากมันไหวนะตีหายหมดเลยครับเนี่ยเห็นไหม ผมจะพยายามปล่อยแต่ทีมแรกนะเพราะว่าทีมสองมันมีอ่าตัวบากิ เออมันจะทำให้แบบบางทีมโดน damage บากิบ้างนะครับก็ถือว่าจัดการได้อยู่เหมือนกันนะครับจัดการได้อยู่เหมือนกันนะนี่นะสำหรับแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับอ่า นี่นะเห็นปะเป็นกองทัพเลยนะครับแป๊บเดียวเรียบร้อย <laughs> ก็ถือว่าได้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 อยู่เหมือนกันนะครับแต่มันคือผมกำลังลุ้นนะครับถ้าถามในมุมผมเนี่ย อันนี้พุ่งตรงนะ ถ้าพูดในมุมพูดพูดในมุมตรงๆเลยอะถ้าเกมเขามีโอกาส buff เนี่ยผมมองว่าเขามีโอกาส buff ตัวเนี่ยเก่งสูงมากกว่าตัวนี้เพราะว่า Ranger ตัวเนี้ย skill เนี่ยเขาทำมามันไม่ดีเลยคือถ้าถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยอย่างอย่างแบบ skill เนี่ยนะครับถ้าแบบ ถ้าเกมเขาจะเปลี่ยนตัวซากะเนี่ยหรือว่าจะทำให้ซากะเนี่ย เก่งนะ ผมมองว่ามันต้องล้างล้าง skill ก็คืออาจจะแบบยก skill ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งยืนเหมือนกันนะครับ ไหวพริบยืน สองร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันต่อยอดยากอาจต่อให้เกม buff มาเก่งมากๆเลยนะครับ พอใช้ไประยะหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันโดน nerf ลงด้วยความมันเป็นไหวพริบยืนใกล้ใช่ปะเดี๋ยวมันก็โดน damage ตายง่ายเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแจ็คเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสนะครับที่จะ buff ให้แบบมีแฝงในการหลบมันดีมากขึ้นต้านมากขึ้น ด้วยความที่แจ็คเนี่ยมันมันเป็นว่องไวไฟเนาะมันก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับ เออแล้ว skill อ่ะพื้นฐานเขาได้อยู่นี่นะ skill พื้นฐานดีอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ buff แล้วเก่งนะครับมากกว่าตัวซากะเหมือนกันนะครับ ถ้าถามในมุมผมนะครับ ก็ลองล่าแจ็คเดอะริปเปอร์กันดูลองเอามาเข้าทีมเป็น damage ธาตุไฟดูเผื่อใครไม่มีพวกมันจีอ่าเผื่อใครไม่มีพวกทาเคมิจิอ่ารีวายนะครับบากิพวก damage ไฟหลายๆแหล่ที่ไม่มีกันก็ลองหาตัวนี้มาเข้าทีมกันดูนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็มารีวิวตัวแจ็คให้ดูกันนะครับ ก็ถามในมุมผมถ้าใครมีใครที่ไม่ต้องการ damage ไฟก็ไม่ต้องหานะครับ แต่ผมมองว่า collabo เนี่ยมันเป็น collabo ที่ผมดูอ่ะผมอยากเก็บทุกตัวอยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวไว้ตามล่าตัวซากะกับตัวเฮอร์คิวลิสต่อนะครับผมได้มา สองตัวแล้วสำหรับแจ็คกับศิวะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ